สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 28 นะฮะก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 27 นะ เป็นวันศุกร์ทุกคนก็คงหยุดนะครับ ก็ยังไงหยุด 3 วันเป็นอย่างน้อยนะ ก็ขอให้ enjoy กับวันหยุดนะครับ แล้วก็เราก็ต้องทำอะไรฮะเที่ยงคืนเปิดเกมที่เรารักมานะครับ ก่อนไปรับชมนะฮะผมฝากร้านเติมเกมนะ Over Top Up add ไปเลยฮะ @overtopup เดี๋ยวผมขึ้น contact ให้นะครับ แล้วก็คือ rate เขาว่าโอเคที่สุดแล้วนะ ตอนนี้คือ 1,240 คูปองมัน 950 บาทนะ แล้วเวลาทุกคนไปเติมที่ร้านนะอย่าลืมบอกหน่อยนะว่ามาจากช่อง Gor Or For นะเผื่อเขาจะแบบพิจารณาว่าช่องเนี้ยมันไปเติมที่ร้านเขาเยอะเหมือนกันนะเขาจะได้ให้ราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครเติมแล้วเนี่ยเม้นข้างล่างหน่อยฮะว่าเติมยอดเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้เป็น refer ไปบอกร้านเขานะ โอเค เปิดเกมมาเนี่ยมันจะมี 2 กิจกรรมนะครับ 1 คือวงแหวนกาแล็กซี่นะฮะเพื่อสุ่มกรอบนะ ซึ่งกรอบเนี้ยผมมีแล้ว เดี๋ยวจะไปแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะ ขออภัยด้วย กับอันที่ 2 นะผมไปส่องกิจกรรมคือวันนี้หิน EVO van มันเข้านะ ใครอยากได้แวนเลเวล5นะ วันนี้แหละเป็นวันที่ต้องสะสมนะครับ อ่ะ เราไปดูกิจกรรมทีละอันกันเลยนะ มาถึงก็คือวงแหวนกาแล็กซี่นะ มันมี skin อะไรให้แลกไหมนะครับ ก็คือ 1 ก็คือ L'Oreal Extreme นะครับ สวยใช้ได้ทุกคนก็แต่ว่า skin มันเยอะนะ L'Oreal ก็ ผมว่า Extreme เนี่ยก็เป็นอะไรที่วนมาขายบ่อยอยู่แล้วนะครับสำหรับคัมภีร์ขั้นสูงอ่ะ อันนี้กรอบใช้ 63 อันนะครับ เวลาหมุนทีนึงมันใช้อะไรเดี๋ยวค่อยดูนะอ่ะแล้วก็มี skin เวเลสเนี่ยผมรีวิวไปแล้วนะ ก็มันมีเสียงมีเอฟเฟกต์นะฮะแล้วก็มีเอมิลี่นะ มี เขาเรียกว่าอะไรอะลาวิวนะฮะ มีดาซี่ก็คือแก๊งม่วงนะทำไมไม่เอาฟอร์เรนมาด้วยเนาะฟอร์เรนกับซีเนียลนะขาด2ตัวสำหรับแก๊งม่วงนะครับ โอเค ก็แต่สิ่งที่ผมต้องการสำหรับกิจกรรมนี้คือนี่ซื้อไว้เลยนะครับ 25 อันตอนนี้ มีอยู่ 185 นะ แล้วผมซื้อไอตัวลด 20% ตัวเนี้ยตัวนี้เก็บไว้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ ตุนไว้ก่อนนะนี่ ได้ 5 นะฮะ ได้ 5 คัมภีร์นะ กับราคา 24 บาท เหมือนลด 20% นะครับ โอเค แล้วก็แวนเนี่ย ตอนเนี้ยผมมีหินอยู่ 51 อันนะครับผม แล้วมันยังเหลือที่ผมต้องใช้ตัวอัพเป็นชุดแดงนะ 100 กับอัพเป็นชุดทองอีก 250 ทุกคน มันยังขาดอีกเยอะ เพราะฉะนั้นผมขอเหมาทุกแพ็คนะฮะ 40 นะ 40บวก120เป็น160แล้วนะครับ ไปเรื่อยๆเลย160บวก240 400นะคน จัดอิ่มๆไป400แล้วนะ แล้วก็นี่ลด 45% จริงๆอ่ะซื้อแค่สิ่งลด 45% พอถ้าไม่รีบนะ โอเค เมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ400เป็นประมาณเกือบ800นะ795ไปทุกคน795บวกกับ670นะโอ้ 1,400 แล้วกันกลมๆนะเกือบ 1,400 ก็จะได้หินอยู่หลากหลายก้อนนะ ได้หินตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ206นะลบไป51ก็คือ150 155อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยขึ้นให้ตอนตัดต่อแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเราจะ อัพอะไรได้บ้างแล้วก็จะบอกว่าไอ้กล่องเนี้ย ไม่ต้องสุ่มเกลือแบบ คือสุ่มอ่ะได้1ชิ้นแทบจะตลอดนะครับ1ชิ้นหรือนานๆ2ชิ้นก็คือเหมือนซื้อราคาเต็มทุกคน ไม่ต้องสุ่มด้วยประการทั้งปวงเลยวันนั้นผม EVO ลิงแบบผมลองมาสุ่มเนี่ยเรทมันเท่านี้แหละซึ่งห่วยแตกนะฮะเดี๋ยวเราไปดู เมื่อกี้ซื้อหิน EVO แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกรอบของ วันนี้กันนะครับว่านี่มันจะเป็นกรอบนี้ เดี๋ยวซูมไม่ให้นะฮะตอนตัดต่อ นี่ความมุ้งวิ้งก็ พอใช้ได้นะฮะแต่ว่ามันก็นั่นแหละใครสายสะสมกรอบก็เอาไปฮะ แต่ว่ากรอบคุณมีหลายอันนะคุณจะใส่ได้แค่อันเดียวนะผมเนี่ยบ้าสะสมเพราะว่าอะไรต้องรีวิวให้ทุกคนดูนะฮะ ก็ตามนั้นไปมันแล้วแต่วัตถุประสงค์ของคุณนะ แล้วก็โอเคคราวนี้เราจะไปอัพ skin van กันนะครับ แวน carry ใช่ไหม ปกติน้อยคนมากนะที่แวนจะไม่โล่ตันนะผมเป็นหนึ่งในนั้นนะยังเพิ่ง
全ての悪は燃やし尽くされる。
โล่เป็นสีม่วงนะฮะ โอเคเพราะว่าแบบมาถึงเราผมก็เล่นไวโอเลตเลยนะ แล้วก็ลืมเปิดลำโพงนะครับแป๊บนึงนะ แต่ว่าหวังว่าเสียงมันจะเข้าไปนะฮะ เสียงไปเลื่อนขั้นกันเลยนะครับนี่ชุดแดงนะฮะใช้100นะ ชุดทองใช้250นะฮะแปลว่าผมอาจจะต้องรอกิจกรรมมันวนมาอีกถึงจะได้ชุดอาจจะได้ชุดทองนะครับ ซึ่งแพงมากๆทุกคนแพงแบบ มันคือ8คูณไอ้250เนี่ยมันคือ 2,000 นะ ถูกไหมชุดทองคือ 2,000 คูปองแบบ ราคาลดนะฮะลด 50% นะแต่จริงๆผมไม่ได้แค่ลด50นะผมลดแค่45หรือลด30ผมตีไป 2,500 นะ สำหรับไอ้แวนสีทองนะแต่ว่าถ้ามีคือคุณแบบค่อนข้าง limited ในเซิร์ฟเลยนะเพราะว่ามันต้องอัพแบบ มาสุดนะฮะทุกคนนะ หรือว่าจะอดใจไปทองไม่เอาเอาแดงแดงก็เฟี้ยวแล้วนะโอเคไปทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองนะว่าสีแดงมันจะแรงฤทธิ์แค่ไหนนะครับ
無法者。
คลิปยาวนิดนึงนะทุกคนขออภัยด้วย
おい、カグツチ、俺たちの番だ。
skin นี้ สนใส่ มันต้องปรับแต่งก่อนไหม ไม่มีป้ายประกาศหรอหรือยังไง นี่ผมใส่นะ โอ้โหสีทองมันก็ความอลังการนะ สีแดงอ่ะเรามีแค่สีแดงนะทุกคนเราก็ ทำใจไป
無法者特別班バルハイン
นะครับอ่ะ นี่ อ๋อหน้าโหลดมันเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยทุกคน
見参。
เฮ้ย งานดีนะโอเค อ้าว ถือว่าคุณลงทุนนะ
おい、カグツチ、
เปลี่ยนยันหน้าโหลดเลยนะ
俺たちの番だ。
โอ้แล้วซูซานุโอก็คือสีแดงด้วยทุกคน แบบนี้สีทองเนี่ยน่าจะ แจ่มแมวแวววาวนะเดี๋ยวรอเดี๋ยววันไหนมีสีทองนะเดี๋ยวจัดไปให้ดูนะครับนี่สีแดงนะ ก็การปลาธรรมดามันจะเปลี่ยนสีไหมอะ โอ้โหปลาธรรมดาดันสีฟ้าเหมือนเดิม แต่ว่าชุดสีแดงเด้อ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีเด็ดทีเด็ดอยู่นี้ทุกคน นี่ซูซานุโอสีแดงนะ ปกติมันจะเป็นสีฟ้านะถ้าผมจำไม่ผิดอ๋อเปลี่ยนสีอย่างนี้ โอเค 2,000 อ่ะ จ้ะ 2,000 นะความ 2,000 แล้วก็ กระสุนที่ออกไปเนี่ยเหมือนเดิมนะสีฟ้าแล้วก็ เป็นติด passive ไง enjoy นะ แล้วก็แต่ว่ามันจะเป็นแบบคำพูดญี่ปุ่นนะโอ้โห แล้วท่าวาร์ปมี สีแดงไหม
うん、ここに置くのがベスト。
ผมเข้าใจว่ามันเปลี่ยนสีนะตอนแรกมันจะเป็นสีน้ำเงินนะ เอ้ยสวยท่าวาร์ปสวยใช้ได้
ここに置くのがベスト。
มันใส่ใจมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีชุดธรรมดาธรรมดานะโอเคอย่างงี้มีกิมมิกนะโห ไม่เอาไม่เอาอย่าไปเลอะเทอะนะ รอมันลดราคานะครับโอเคทุกคนก็ จบแล้วนะขอหยุด2วันนะผมไม่แน่ใจว่า 11 โมงของวันศุกร์เนี่ยจะมีอะไร skin อะไรเข้าไหมนะครับแต่ว่า ไม่ได้รีวิวนะแต่ถ้าเป็น skin ที่ผมไม่มีเนี่ยเดี๋ยววันเสาร์ตอนมืดๆจะกลับมารีวิวให้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกคน enjoy กับ weekend นะฮะ พูดติดอังกฤษทำไมขอให้สนุกกับสุดสัปดาห์นะโอเคก็ใครจะไปเที่ยวก็ขับรถขับลาดีๆนะครับใครจะอยู่บ้านก็เก็บดาวก็ขอให้ดาวขึ้นพรวดๆนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมสักนิดนึงนะฝากกดไลค์นิดนึงโอเคนะครับวันนี้กี่นาทีแล้วล่ะ9นาทีโอเควันนี้ถึงแก่เวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ